คราวนี้เราจะลอง test แบบเล็กๆสั้นๆ คือได้เครื่องบดมาใหม่ก็ ตอนนี้เราได้ Kony S กับ Mojor V มานะฮะ เดี๋ยวลองดูด้วยกันเลย ด่วนไลท์ด่วนไลท์นะครับ test วันละนิดวันละหน่อย test วันละนิดวันละหน่อย จะได้แฟร์ๆกันไป โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะทำแค่สิบกรัมนะ ใช้ bucket สิบกรัม ที่บอกว่าจะติดติดหา bucket สิบกรัมให้ตอนนี้ยังหาไม่เจอ ตัวนี้แถมมาจากลามาซอกโก้ มันก็เลยมีมันปกติมันจะไม่มีสิบกรัมแบบจริงๆมันจะกลายเป็นสิบห้ากรัมเลยคุณผู้ชม สิบกรัมก็ออกยี่สิบ เป็นหนึ่งช็อตอิตาเลียนสไตล์แท้ๆ วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเวลาสูตรอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ตัว เวลาที่ได้ล่าสุดเป็นตัวกำหนดเลยมันต้องใกล้เคียงกันถึงจะเทียบกันได้ เอาเฮียละ โอ้โหยางเสื่อมแล้วนะ ประเด็นคือยางแล้วนะเวรกรรม ยางกระด้ามจง ไหลไปออกเลย เสียเลย ใช้ ใช้ใช้ด้ามแต่งใช้ไม่ได้เลยตอนนี้ เดี๋ยวใส่ไหม โอเค คือผมอะสังเกตแล้วอีลามาซอกโก้เนี่ย เจ สาม เนี่ย ถ้ายางมันเริ่มไปแล้วเนี่ย ใส่ด้ามแต่งจะไม่ค่อยอยู่ แม่งไหลไปน้ำพุเลย ไหลออกข้างๆนะครับยางมันไปแล้ว ถึงเวลาเปลี่ยนยางแล้วเอาจริง สวัสดีครับคุณเฮง เดี๋ยว วันนี้จะไปออกบูธนะฮะ ยังอยู่ที่บูธกันอยู่ พวกผมยังอยู่ที่บูธกันอยู่เอ้า ดูไอ้ปุ๋ย
ทำไม
มันใส่ bucket อันนี้ เกือบดีหมดแล้ว เมื่อวานพี่พี่เรียนใช่ไหม พี่ก็เปลี่ยน basket แสดงว่าแกเปลี่ยนเบอร์บทตาม basket นี่เหรอ
ว่าแล้ว
อันใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ก็ไม่สังเกตเลย เมื่อวานพี่สอนให้พี่ไลฟ์อยู่
เออผมก็ปรับของทั้งหมดตามไปนั่นหมดเลยไอ้นี่ก็ปรับเข้า
นั่นแหละ ดูด้วยว่าทำไมมันเปิด เพราะว่าปกติเราใช้ basket S แต่แต่อย่างน้อยอ่ะก็ต้องดูว่าเมื่อวานพี่สอน
อ่า
basket G ธรรมดา ก็โคตรละเอียดเลยตอนเนี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วปรับเบอร์บทไปเท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้ผมปรับลงมาไอ้นี่จะจบสี่สิบกว่าครับ
ไม่ไม่อันเนี้ยมันกลายเป็นถ้านายปรับตัวเนี้ยหยาบตัวถ้าใส่ไปใหม่อ่ะ ตัวเนี้ยนี่แม่งอยู่ตรงนี้ชัดๆเลย ตรงนี้แท้ๆเลย คราวนี้ไอ้นี่ก็ต้องละเอียดขึ้น คราวนี้มันก็ต้องไอ้ตัวนั้นต้องพรวดเลยถูกปะ ลองดู เพราะว่าแกปรับหยาบขึ้นแน่นอนเพื่อจะให้มันนี้ได้
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็จะตกประมาณยี่สิบกว่าแล้วอะ
เป็นกรรม เอาปรับหมดเลยเสร็จทั้งสามเครื่องเลย
ไม่ไม่ไม่เครื่องนี้เครื่องนี้ครับไอ้ไอ้นั่นยังไม่ได้ขาย
เอ๊ะโทรศัพท์อีกเครื่องของเก้อยู่ไหน
อ๋อ อะไรนะ
โทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ไหน
อยู่ในอยู่ในรถกระเป๋าเอาไปไป
ขอกุญแจรถด้วย
นั้น เดี๋ยวใช้เมล็ดถ่ายเทมาฝั่งนี้ก่อนเพราะว่ายังเป็นเบอร์เดิมแล้วตัวนี้ขายบ้างยัง
แล้วยังไม่ได้ขายครับ
โอเคอย่างนั้นก็ยังเป็นเดิมนั้นไอเนี้ย ปรับให้มันเมื่อวานพี่จำได้อยู่ประมาณเบอร์สองเท่าไหร่
เนี่ยผมปรับมานิดเดียวเองครับครึ่งคลิก
อ๋อครึ่งคลิกเองเหรอครึ่งคลิกก็ได้แล้วเหรอ
ใช่ เพราะผมมันห้าสิบไงแล้วผมก็จะตบมันกลับมาเป็นสี่สิบห้าเฉย
อ๋อ อันนี้แสดงว่าเป็นกาแฟค้างโถ
อ่า
ขอกุญแจรถหน่อย
สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ ดูด้วยปุ้ยนี่เลยนิดนิดหน่อยหน่อยๆเออบอกเด็กด้วยหน้าร้านตอนนี้บอกตัวเอง บอกเด็กปุ้ย ปุ้ยปุ้ย ปุ้ยปุ้ยนี่ตอนนี้ฝึกเป็นผู้จัดการคนใหม่นะบอกก่อนปุ้ยปุ้ยก็ต้อง perfect ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วคนเราไม่มีทาง perfect หรอกแต่เดี๋ยวจะอุดรอยรั่วให้ ด้วยคนมีรอยรั่ว <laughs> ปุ้ยปุ้ย งั้นเราก็ต้องใช้ ยี่สิบ กรัมแล้วแหละนะครับ ผมก็ว่าอยู่ เดี๋ยว เอ่ออุปกรณ์หน้าร้านตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นฟอร์ดคอนกับนอมคอทั้งหมด ตัวนี้พวกนี้เขาให้สปอนเซอร์มา ให้มาลองป้ายยาพวกคุณนั่นแหละลองจริงแล้วว่าไอ้พวกทีบอมเบอร์ผมไม่ได้ขาย พอดีใช้แล้วเราก็อาจจะยังไม่ค่อยถูกจริตสักเท่าไหร่เท่านั้นเอง เดี๋ยวแก้วนี้แล้วก็ไปแล้ว ขอเทสกาแฟฝั่งหน้าร้านนี้หน่อย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกาแฟคงค้างโถเก่าก็ถือว่า เอาออกมาเลย สวย โอ้ สวยงาม ถึงจะเป็นกาแฟคงค้างโถเนาะ กลิ่น flavor กลิ่นอะไรต่างๆมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าหรอกแต่อย่างน้อยอ่ะมันก็กินได้ นะครับกับเจ้าของร้านกับเด็กที่ที่เปิดเครื่อง ส่วนใหญ่แล้วคือไอ้พวกแก้วแรกๆเนี่ยที่เขาบอกถวายเจ้าที่ก็เพราะอย่างนี้แหละ คงค้างโถหรือว่าเผิดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยช่วงช่วงที่โหลดเมล็ดเข้าไปใหม่ตอนเช้านะฮะ
ของบริษัทนะปุ้ย ฟัด
สี่สิบจุดสามเจ็ดพอดี flavor นั้นเดี๋ยวปุ้ยใช้โถฝั่งซ้ายไปเลยนะ
ครับ
ฝั่งขวาก็พักไปก่อน เอาเมล็ดจากฝั่งขวาเทมาฝั่งนี้ พี่พี่เอาไปสองพี่เอาไปชุดหนึ่งนะ
ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวที่งานนะครับตอนนี้ก็จะออกบูธอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับถึงวันที่สิบวันนี้ครูไปใครเจอครูก็ได้ส่วนลดแล้วกันอืมอ่ะ แล้วครูอยู่อะรถกระหน่ำอยู่แล้วนะ รถแรกจากแถมไหมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ วันนี้ก็เอา Flair ไปก็มีมีหลายเจ้าก็นัดครูไปวันอย่างวันเนี้ยก็ เดี๋ยวไปรับเครื่อง Flair Plus Two เดี๋ยวนี้ Plus Two ขายดีกว่าตัว gen ธรรมดา gen ธรรมดาคนไม่ค่อยซื้อ เครื่องบดใหม่อร่อยมากนะ
นุ่นเอามาอย่างละแปดใช่ไหม
ตัวนี้ครูถอยมาใหม่เป็น Kony S นะครับตัวนี้ Mojor V เอามาขิงกันเมื่อวานก็
เดี๋ยวพี่เช็คอีกทีหนึ่งแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอทำอันนี้ก่อน
ถือว่า มีความอร่อยต่างกันดีกว่าตัวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกว่าตัวนี้มันคือคั่วกลางก่อนนะพอมันมาลงตรงเนี้ยสองตัวเนี่ยกลิ่นมันก็เลยแบบมีความ character ที่ต่างกัน ชัดเจนนะเครื่องเครื่อง flat burr กับ conical เนาะณณตอนนี้นะถ้าเป็นเมล็ดหยาบมโนคูคั่วกลางนะ ฝั่งของ Kony S เนี่ยจะได้ความ aftertaste ที่มีเสน่ห์ กลิ่นบางอย่างแบบผลไม้ที่ตัว หยาบมโน Mojor V อ่ะไม่มี แต่ Mojor V ก็ยังมีความใส clean นะเพราะมันเป็น flat burr เอาว่าเดี๋ยวจะมีการ blind test กันอีกทีหนึ่งเพราะตอนเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีเขาเรียกว่า bias เนาะ เห็นอยู่แล้วว่าฉันซื้อเครื่องใหม่มา คราวนี้เดี๋ยวการทดสอบครั้งหน้าก็คือ เราจะทำมาแบบไม่ให้เห็นเลยเขาเรียกว่า blind test เหมือนปิดตาเหมือนคนตาบอดเลยไม่ให้เห็นแล้วลองชิมดูแล้วชี้เลยว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน ทำอย่างนี้ซ้ำๆเราจะไม่ได้ตัดสินทีเดียวแบบสกัดมาปุ๊บเสร็จอันนี้แม่งดี Mojor V แม่งดีกว่า Kony S Kony S ดีกว่า Mojor V อย่างเงี้ยไม่ได้มันอยู่ที่ character เมล็ดด้วยเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนเมล็ดเป็นคั่วเข้มเป็นคั่วอ่อนแล้วลองดูว่าสองตัวเนี้ยให้ character ต่างกันยังไงเปลี่ยน basket โอ้โห test กันอีกยาวไกลอ่ะบอกเลย อืม ช็อตโคตร balance นะครับกับเวลาที่ที่ที่ตกแล้วก็กูถือว่า ชอบเลย
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยว test กันให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับคร่าวๆบอกแล้วตามคลิปเลย
ค่ะ ค่ะ
test สักหน่อย
ได้ได้ค่ะใส่ได้เลยค่ะขอบ
ก็สักหน่อยจริงๆเดี๋ยวครูใส่กาแฟนมแล้วกันเนาะเป็นไงบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้ามาแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ สงสัยร้านนั้น
อย่ามโนนี่คือที่สุด เอาไว้สำหรับเอ่อเป็น house blend ไม่ใช่ house blend เป็น single origin นะตัวนี้ เป็นกาแฟประจำร้านพูดไปแล้วยาบาโนแล้วก็เชื่อมจิตก็เป็นตัวที่ใช้ประจำแดกฟ้าขายดีขายดีอยู่แล้วเลยไม่ได้เอามาประจำร้านเอาไว้สำหรับขาย Shopee โดยหลักนะครับ บางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเชียร์ เฮ้ยนมเหลือเหลือถังเดียวมั้งนะ
ไม่เป็นไรให้คุยสั่งได้
มันถังเดียว แบบเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเชียร์อย่างมโนไอ้ไอ้แดกฟ้าแต่จริงๆแล้วคือ มันขายดีของมันอยู่แล้วอะ ก็ไปเชียร์ตัวอื่นบ้าง นะครับ ผัดกันเชียร์ผัดกันเชียร์ มาสักหน่อยดีกว่านะฮะ สวยงามเอเวอร์ โพขาวโพดำโพแดง แสลงใจ อะไรของกูวะ โพดำโพแดงแสลงใจ
คุยคนเดียว
เท่ป่ะ โพแดงแสลงใจโพดำโพขาว หวานเจี๊ยบ อย่ามโน เนี่ยหวานเจี๊ยบ สุดยอดอ่ะแบ่งแลคโตสกันไป tolerance
ไม่เอา
ไม่ที่เพิ่งเพิ่งฟังของอะไรเลย เอ่อวูดดี้เกี่ยวกับเรื่องนม นมผงนมอะไรสารอะไรประกอบอะไรต่างๆที่
เขาบอกว่านมพัชเจอร์ไลท์อะ เหมือนเหมือนเขาบอกว่าพอนมที่คั้นออกมาจากจากวัว
วัวเลยอ่า
มันเสียเลย
มันเสียเลยเพราะลงมาจากตัววัวเสียแน่แน่นอนมันต้องกินอยู่นั้นเลยป่ะ
เสียเร็ว ใช่เสียเร็ว
เสียเร็วเพราะนั้นออกมาปุ๊บเขาต้องใส่สารนู่นสารนี่นั่นเพื่อจะคงให้มันคงอยู่ไม่ให้เสีย
ใช่ใช่
เราก็เลยไม่ได้รับนมวัวที่แท้จริงมันก็เลยไปก่ออย่างอื่นแทน
แล้วบาง บางบางนมก็ใช้บางยี่ห้อก็ใช้นมผง
อ่าใช่
เป็นส่วนผสมแต่ก็ไม่ใช่นมผงแท้
อ่าเขาจะไม่รู้ว่านอกจากนมผงแล้วมันผสมสารอะไรบ้างเพื่อให้มันคงที่คงตัว
ๆแต่อันนี้
และไม่ให้เสียเร็ว
อันนี้เราก็ฟังเขามาอีกทีหนึ่ง
เพราะนั้นถ้าฟังฝั่งฝั่งเราก็คือหมอต่างๆที่ฟังมาก็มีอะไรหมอแอม หมอแบงค์เขาก็จะบอกว่า นมของหมอแอมก็บอกว่ามันก็ทำให้คนไทยแพ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่าเราผลิตเขาเรียกว่าอะไรแปรรูป เอ่อ แคลเซียมจากไอตัวแลคโตสจากในนมเนี่ยไม่ได้นะครับมันก็เลยก่อตัวเป็นผื่นเป็นสิวเป็นอะไรต่างๆแพ้ จนปลายทางคือโดนมากๆอักเสบมากๆก็ก่อให้เกิดมะเร็งนั่นเอง อันนี้ก็ไปทางหมอนะไม่เกี่ยวครูเก้ครูเป็นครูสอนกาแฟไปฟังเขาใหม่อีกทีนึงนะครับไม่ต้องดราม่า ขนลุกก็กินอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ตัวแปรควบคุมครับลองไม่กินสักอาทิตย์หนึ่งแล้วลองกินสักอาทิตย์หนึ่งยาวๆลองดูเสร็จไปเป็นเดือนแล้วกินทุกวันเลย เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายคุณก็จะรู้รู้แล้วอ๋อคุณแพ้นมจบ เห็นไหม ง่ายนิดเดียวแต่แดกแต่นมเลยนะถ้าอยากรู้ว่า มันจะแพ้ไม่รู้ว่าปกติกินข้าวปกติเราก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหมลองเสริมสิ่งที่คุณอยากรู้ไปเขาเรียกว่าตัวแปรควบคุมนั่นเองนะครับเอามาปรับใช้กับวิทยาศาสตร์ได้เห็นไหม อยากรู้เราแพ้นมไหมก็กินนมมันแค่อาทิตย์ไปเลย และไอ้ของอย่างอื่นก็ตัวแปรควบคุมคือกินเดิมๆไปก่อนฝืนไปก่อนอยากจะรู้ว่าตัวแปรควบคุมเป็นอะไรอาหารที่เราเคยกินแล้วเราไม่เป็นอะไรอ่ะหรือว่ากินแล้วไม่ไม่เคยเป็นสิวไม่เคยเป็นผื่นไม่เคยตดบ่อยอะไรเงี้ย ก็ลองแอดนมเข้าไปทั้งอาทิตย์ทุกวันกินทุกวันทุกวันทุกวัน มันเกิดผลอะไรผมว่าสองสามวันก็รู้เรื่องแล้ววันเดียวก็รู้เรื่องแล้วอืม กินแล้วท้องอืดแสดงว่าเราแพ้มัน อืม นั่นแค่นี้พอไปแล้วไปไหม คุณแพ้มันคุณต้องสู้มันเลย
ไม่
น้ำยอกให้เอาน้ำโบก
ไม่
ไปแล้ว <laughs> นิดนิดหน่อยหน่อย อ่ะ